สวัสดีครับวันนี้ จะพามาดู ตอส้มโอที่ผมเสียบไว้นะครับ นี่ก็หน้าสีอ้วนเลยนะครับนี่ เป็นตอเก่าที่มันไม่มีสายพันธุ์นะไม่พันธุ์อะไรไม่รู้ผมตัดออก ตัดออกแล้วผมมาเสียบทับทิมแดงสยาม ก็หลายอาทิตย์แล้วครับสามประมาณสามสี่อาทิตย์แล้วมั้งประมาณนั้นแหละ ก็โอเคครับน่าจะได้อยู่ครับนี่ เราสามารถเสียบยอดได้ตอไม่ดีเราเสียบสายพันธุ์ใหม่ไปเลยครับ อันนี้แดงทับทิมสยามนะครับที่ว่าสีแดงๆนะครับเขาว่าอร่อยแต่ผมยังไม่เคยทานแต่ผมซื้อมาปลูกไว้พอมันมียอดผมก็เลยมาเสียบตอนี้นะครับตอนนี้หลายปีแล้วครับปลูกไว้ น่าจะห้าหกปีแล้ว นี่นะครับที่ผมซื้อมา อันนี้ซื้อมานะครับ แล้วก็ตัดจากไอ้ไอ้พวกนี้ครับเอาแต่งเราแต่งก็เอายอดไปเสียบ นี่ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ โอ้เป็นหน้าห้าแล้วครับ หน้าห้าเก็บหน้าหกแล้วครับนี่ ตอนนี้ ผมตัดออกครับเมื่อตอใหญ่มันก็ใหญ่ไวนะครับ เพราะการ เลี้ยงอาหาร การดูดกินอาหารของของตอมันมันได้ไวมันมันก็จะขึ้นไว มันก็จะแตกไวมันก็จะโตไว ก็เทียบเท่าเราก็ได้อายุมันได้อายุของตอนะครับ ถ้าบำรุงดีๆก็ เผลอๆปีหน้าหน้าน่าจะติดลูกนะครับ รอยบุ้งรอยแมลงลงเหมือนกันนะครับนี่ไม่ได้มาหลายวันนะส่วนนี้ พอมาดูก็เลยอยากจะถ่ายให้ดูนะครับว่าเออ ว่าตัดแล้วมันเสียบมันก็มีตายเหมือนกันนะครับนี่ นี่ นี่ก็คือมันก็ต้องมีนักรบมีต้องย่อมมีบาดแผลครับ มันก็ต้องมีมีบ้างนะครับไม่ใช่ว่ามันจะร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับทุกคนแหละครับ อันนี้รู้สึกว่าจะมีมีรอยคน มาทำอะไรมันนะเนี่ยหักรอยมันเนี่ยเห็นไหมธรรมดามันจะอยู่อย่างนี้นะ แต่ก็โอเคครับพอมันติดสองสองเนี้ยสองกิ่งนี้ก็โอเคแล้วครับ มันมันจะ เป็นโรคนิดๆมันก็เนี่ยต้องเพลียลงแล้วเนี่ยต้องหายามาฉีดแล้วครับ ได้อายุของตอนี้ก็โอโอเคเลยครับถือว่าคุ้มมาก ตอใหญ่มากนะครับนี่ นี่ดูเป็นหน้าหกนะครับเออตรงนี้หน้าหกนะข้างล่างนี่หน้าหก หน้าหก คุ้มครับถ้าได้เสียบตอใหญ่ๆอย่างนี้คุ้มเลยแป๊บเดียวครับโต นี่อีกตอหนึ่งนะครับ ตอนี้ก็ห้านิ้วนะครับนี่ ผมตัดออก นี่ แตกไวมากครับ เมื่อตอเขาใหญ่เขาจะเขาจะ แตกได้ไวโตได้ไว การเสียบยอดนะครับ เสียบยอดกิ่งพันธุ์ดี กิ่งที่เก่ามันไม่ดีเราก็หากิ่งพันธุ์ดีมันมาเสียบนะครับ ต่อข้างบนอาจอาจจะไม่รอดนะครับ แต่ข้างล่างมันติดนะครับแน่นอนเราเลือกตาว่ามันมีกี่ตา สามตาสี่ตาเงี้ย ได้ครับนี่ได้ได้ได้น่าจะรอดอยู่ครับ ถ้าไม่มีอะไรมาลงของผมนะครับ ผมไม่ค่อยได้มาด้วย ต้องต้องมา ยอดอ่อนยอดอ่อนอย่างเงี้ยมันแมลงมันชอบ ชอบกิน ก็ได้ ตอใหญ่อย่างนี้คุ้มครับ นี่นี่อีกตอหนึ่งนะครับ นี่ นี่อีกตอหนึ่ง <coughs> ดูเหมือนว่าโดนอะไรเล่นเข้าไปแล้วเนี่ยอ่าไอ้ยอดนี้ ดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้อง ต้องเอายามาแก้ไขแล้วเนี่ย อันนี้ก็ยังนะครับนี่ ปลูกตั้งนานไม่มีลูกไม่เป็นไร ไม่ต้องไปเอาทิ้งนะครับตอส้มโอ หรือตอมะนาวพวกนี้มันเสียบเสียบง่ายครับเอามะนาวมาเสียบมันก็ติดครับ แต่ผมรอส้มโอ จะมีอันนี้จะเป็นแดงทับทิมสยาม แล้วก็แดงเวียดนามก็มีนะครับ อยู่อีกคนละสวน อ่าแดงเวียดนามผมก็มี ก็เสียบเหมือนกันครับ เสียบเอาไปเสียบติดเหมือนกัน ก็ค่อยๆฝึกไปครับ การเสียบยอด ก็มันเสียบติดเราก็ดีใจนะครับแล้วมันก็เออมันมันมันเออเราก็ทำได้เหมือนกันเนาะ จริงก็เสียบไม่เก่งหรอกครับ ก็ฝึกฝึกไป ค่อยฝึกไป อะไรที่เรา วิชาเกษตร ชอบครับ เรียนรู้วิชาเกษตร คลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เพราะผมกำลังฝึกทำครีเอเตอร์มือใหม่ ก็ทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่หรอกครับ แต่ก็อยากทำเนาะ นึกว่า นึกว่าเอ็นดูกันนะ <laughs> ชาวสวนคนไม่มีความรู้นะครับ ช่วยๆเป็นกำลังใจหน่อย คลิปนี้สวัสดีครับ